สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึก pptv เกียรติเพชร เอส เค เอส Super Fight ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับเป็นเสาร์สุดท้ายนะครับของปีนี้นะครับสำหรับศึก pptv เกียรติเพชร เอส เค เอส Super Fight ถ่ายทอดสดทางช่อง pptv หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีกันหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านเพชรวิเศษสออัตชัยพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์พบกับทางด้านเพชรดำพียูผ้าใบพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์คู่ที่สามการสดครับเป็นการพบระหว่างทางด้านเพิงพระเบกคอมแพคพบกับทางด้านก้องเมืองชัยสอพงอมรพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นทางด้านเมฆพระเบกคอมแพคพบกับทางด้านเจนเชิงผู้พันม่วงพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากสนับสนุนครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยในการรุ้นกีฬามวยนะครับ ผมขอแนะนำพักยก พี วาย ยี่สิบสี่ นะครับมวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ มวยพักยก พี วาย ยี่สิบสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก พี วาย ยี่สิบสี่ เท่านั้น ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะไปชี้แนะนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดานะครับตามทางมวยทรงมวยและความรู้ความสามารถของผมนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะถูกหมดผิดหมดถูกบ้างผิดบ้างก็ได้นะครับสมาชิกรับฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับส่วนรูปเกมการชกจริงขอให้สมาชิกดูบนเวทีจริงเป็นหลักครับ เราเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้าน ก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านเพชรวิเศษสออัตชัยพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับก้องสนั่นสอเทียนโพ อายุสิบห้าปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดกระบี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ ทางด้านก้องสนั่นนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยอ่อนมวยอาวุธครบเครื่องนะครับบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้วุฒิใจสู้ดี สองไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะมีแพ้คะแนนด้านเพชรนิพนธ์ปอนิพนธ์มงคลอินครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรวิเศษสออัจชัยที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยสำหรับทางด้าน ก้องสนั่นครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเทียนโพส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะเพชรวิเศษสออัจชัย อายุสิบสี่ปีนะครับนักชกมาจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสออัจชัยนะครับ ทางด้านเพชรวิเศษครับเป็นมวยถนัดขวารับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับบอดใหญ่ปาแรงเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกอาวุธวงนอกพอใช้ได้ครับเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดครับก็มีชนะน็อกยกสองด้านเพชรเนเงินพยัคฆ์กำธรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านก้องสนั่นสอเทียนโพที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับก้องสนั่นนักชกรุ่นพี่นะครับชื่อเสียงกระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยทางภาคใต้เนี่ยดูดีฝ่าครับอายุมวยมากกันอาจริงมากกัน หนึ่งสอง ปีประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในนับแข็งแกร่งแข็งแรง ส่วนทางด้านฝ่ายเงินครับอัจเพชรวิเศษสออัจชัยนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงลอยกันเห็นเลยนะครับฟอร์มการชกช่วงหลังชนะติดต่อมา สี่ห้า ไฟต์รวดครับกำลังอยู่ช่วงฟอร์มที่ดีนะครับแต่กระดูกมวยเบอร์มวยดูว่าเป็นรอง สรุปการเคาะวิจารณ์สมาชิกมวยคู่นี้ทางด้านเพชรวิเศษเพิ่งจะพลิกเอาชนะด้านก้องสนั่นมาครับในไฟต์ล่าสุดที่คู่เจอกัน ส่วนตัวดูว่ารูปเกมการชกน่าจะออกมาทรงเดิมครับคือว่าต้นๆทั้งคู่น่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกดูเดือดเหมือนเดิมครับประเภทขาแรกขารุยด้วยกันคู่ผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายยกท้ายๆครับส่วนตัวเลือกชอบด้านเพชรวิเศษสออัตชัยจุดที่ได้เปรียบคือรูปร่างชกนะครับจังหวะเข่าในดูว่าจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงทำแล้วเห็นชัดว่าลูกเล็กลูกใหญ่มีผลนะครับแล้วก็สภาพร่างกายทีเดียวทางด้านเพชรวิเศษดูดีด้วยนะครับจะบทเบียดย้ำแค้นเอาชนะ ก้องสนั่นสอเทียนโพไปได้อีกหนึ่งไฟครับ ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการพบกันทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์พบกับทางด้านเพชรดำพียูผ้าใบพกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์หรือด้านไทยแลนด์เล็กเจริญเมืองมวยไทย อายุสิบแปดปีครับนักชกจังหวัดสุรินทร์ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์ ทางด้านไทยแลนด์เล็กนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะตรงมวยมวยฝีมือนะตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงมาสอนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดี เข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้วิจิใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกด้วยสิ่งด้านหินเหล็กไฟสอสามชัยวิเศษสุขที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดครับโชว์ฟอร์มสวยด้วยการชนะคะแนนนะครับทางด้านบุเรงนองรุ่นพ่อรงต้มที่รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับเพชรดำพิวผ้าใบหรือด้านเพชรดำโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ อายุ ยี่สิบ ปีนะครับนักชกจังหวัดสุราษฎร์ธานี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับทางด้านเพชรดำนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงมาสอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีเสมอทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเพชรตาขุนสอพงอมรที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะสมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะครับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับรูปร่างชกนะครับได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยแต่ชื่อเสียงมวยเบอร์มวยกระดูกมวยดูว่าเป็นรองนะครับแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังสดมากนะครับชนะติดต่อมา ห้าหก ไฟต์ครับโชว์ฟอร์มไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับ ประเภทมวยถนัดซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธซ้ายทั้งแถบนะครับออกได้หลากหลายหนักแรงการยืนได้ปลายมั่นคง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะเพชรดำนักชกรุ่นพี่นะครับอายุมวยมากกันเอาจริงมากกัน สี่ห้า ปีนะครับ ประเภทมวยนะครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สองนะครับส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนะครับให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านไทยแลนด์เล็กครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทง ต้นๆนะครับอาวุธดูว่าออกวงนอกจะออกได้หลากหลายฝ่าครับมาศอกก็รุนแรงลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ครับตามทางมวยทรงมวยต้นๆดูว่าทางด้านไทยแลนด์เล็กดูดีฝ่าครับอาวุธหลากหลายฝ่าตามทางมวยและทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านไทยแลนด์เล็กดูว่าน่าจะออกตัวได้นะครับสมาชิกเข้าด้านไทยแลนด์เล็กไปแล้วนะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายเกมระยะยาวบทเบียดแลกวุ้ไปแล้วทางด้านไทยแลนด์เล็กครับยืนระยะอยู่ได้อย่าเน้นปั้มเข่าในมากนะครับใช้จังหวะฝีมือสู้นะครับดันเตะดันแทงหมัดศอกเน้นสลับนะครับดูดีฝ่าจะชนะเพชรดำพิวผ้าใบ นักชกรุ่นพี่ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกนะเป็นการพบร่างทางด้านเพิงพระเบกคอมแพคพบกับทางด้านก้องเมืองชัยก้องเมืองไทยสอพงมรพบกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะเพิงพระเบกคอมแพคหรือด้านเพิงพรัญชัยหรือชื่อเก่าคือแสนชัยถ้ำเสือมวยไทยนะครับหรือด้านแสนชัยลูกถ้ำเสือ อายุสิบแปดปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดกระบี่นะครับสูงหนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยทางด้านเพิงนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงมาศอกอ่อนแรงครับศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านศิลาชัยสจแมนนครระยองที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนทางด้านยอดศิลป์ รถสวยจ้าเจสายผิวที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับพลิกราคาแพงนะครับยกที่สี่ปลายยกพลาดโดนสองนะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะครับก้องเมืองไทยสอพงอมรหรือชื่อเก่าคือก้องเมืองไทยเพชรหนองจิกนะครับ นักชกนักชกนะครับจังหวัดสตูลสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรอายุสิบแปดปีนะครับ ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพงอมรทางด้านก้องเมืองไทยนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนครับเตะต่อยหนักแรงข้อแข็งแข็งมีลูกยัดไส้แรงหมัดศอกอ่อนรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านโรเล็กวอปัญญาไวที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะน็อกยุทธสิงห์ด้านนินพระเบกคอมแพคที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับ เพิงพระเบรกคอมแพคนะครับ ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกนี่หนักนี่แรงนะฟอร์มการช่วงช่วงหลังเนี่ยมีแพ้บ้างชนะบ้างนะซ้อมอยู่กับค่ายมวยพรานชัย แฟนมวยการเชื่อถือนะการทำมวยดูดีมีมาตรฐานกว่านะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินก้องเมืองไทยนะครับนักชกรุ่นราวคราวเดียวนะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยกว่านะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธที่ถนัดนะเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับกระดูกมวยชื่อเสียงมวยเบอร์มวยการผ่านมวยพอๆกันนะครับสำหรับคู่นี้ สรุปการข้อวิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ดูว่าทั้งคู่นะประเภทขาแรกขารุยต้นๆอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่นะครับหมัดและศอกออกได้รุนแรงลุ้นนับกดน็อกกันทั้งคู่นะครับดูว่ารูปเกมการชกในต้นน่าจะออกมาแลกอาวุธการสนุกถูกใจแฟนมวยนะประเภทขาแรกขารุยนะครับ แต่เกมไปปลายปะทะบทเบียดแล้วแล้วส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้าน เพิงพระเบรกคอมแพคนะครับดูว่ามาตรฐานการทำมวยนะครับ ดูดีฝ่าส่วนตัวมาตรฐานนักชกเองนะทางด้านเพิงก็ดูว่าชกได้ดูดีมีมาตรฐานกว่านะอาวุธท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่านะครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกท้ายๆเนี่ยทำได้ดูดีฝ่านะครับเข่าในก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าบทเบียดไปแล้วนะครับ จะชนะก้องเมืองไทยสอบพงมรไปได้สนุกนะครับสำหรับเพิงเนี่ยคู่ขี้สูสีมาหน้าเสือพรานชัยดีมากครับที่เวทีมวยช่อง สยามอ้อมน้อยนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่กาสดนะครับคู่ที่สี่กาสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบกันทางด้านเมฆพระเบรกคอมแพคพบกับทางด้านเจนเชิงพุ่มพันม่วงพบกันด้วยน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับนักชกด้านฝ่ายแดงเมฆพระเบรกคอมแพคหรือด้านเมฆพรานชัยหรือด้านเมฆชูทางด่วน ทางด้านเมฆเนี่ยเป็นพี่ชายนะครับของทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับหรือด้านมังกรเหล็กนะครับเปิ้ลนคร ทางด้านเมฆนะครับอายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ทางด้านเมฆนะครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพรานชัย ทางด้านเมฆนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีนะครับอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทวีนับดักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงศอกรับประชิดออกดีนะครับหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสองด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านดีเซนน้อยสจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเจนเชิงพุ่มพันม่วงหรือด้านเจนเชิงเดอะกับภรรยาหรือด้านเจนเชิงครับอพิริยะพินโยคนเดียวกันหมดครับอายุยี่สิบหกปีนักชกจังหวัดหนองบัวลำพูสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเซนติเมตรครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพอหอมกินทางด้านเจนเชิงนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับตั้งรับจับทางดีนะครับดักเตะดักแทงเก่าเกมนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนในออกที่แม่นออกที่คมเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านสิงห์สอโชคมีชัยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านสานิตลูกถ้ำเสือที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับเมฆนักชกรุ่นน้องนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยชื่อเสียงมวยพอๆกันนะครับแต่อายุมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองชัดเจนครับอายุน้อยกัน หกเจ็ด ปีครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับเอาเครื่องดักเตะดักแทงมาสอรุนแรง หน้าเสือตัวเงินดีนะครับซ้อมอยู่ค่ายมวยพรัญชัยนะครับทีมงานมีตัวเงินมาดันสู้ดันเร่นนะครับมาตรฐานการทำมวยดีนะครับคู่ขี้สูสีมาดูดีฝ่าแน่นะครับส่วนนักชกทางด้านฝ่ายมือครับเจนเชิงนักชกรุ่นพี่กระดูกมวยการผ่านมวยดูดีฝ่าครับอายุจริงมากกันอายุ อายุมวยมากกันมากเลยนะครับอายุจริงมากกันประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ ทรงมวยทางมวยก็เพศมวยซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับส่วนมาตรฐานการชกทางด้านเจนเชิงเองเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบางไฟก็มาดีหน้าเสือมาสู้นะครับบางไฟก็หน้าเสือมาไม่ดีนะครับแย่งกันเล่นตรงข้ามส่วนนักชกด้านส่วนตัวนักมวยทางด้านเจนเชิงนะครับก็บางไฟก็ชกออกมาดีบางไฟก็ชกออกมาไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะครับความเชื่อถือดูว่าเป็นรองชัดเจน สรุปการขอวิจารณ์นะสมาชิกมวยคู่นี้นะครับเป็นการชิงจังหวะกันนะครับระหว่างซ้ายกับซ้ายนะครับทางด้านนักชกรุ่นน้องคือทางด้าน เมฆนะครับแล้วก็นักชกพี่ทางด้านเจนเชิงประเภททรงมวยทางมวยคล้ายๆกันนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับดูว่ารูปเกมในต้นๆทั้งคู่น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกแข่งกันสนุกนะครับเกมการชกน่าจะเบียดกันนะครับในช่วงต้นๆนะครับ แล้วก็ดูว่าผลแพ้ชนะไปวัดกันที่ยกที่ท้ายเกมไปปลายนะครับส่วนตัวผมเลือกชอบไปทางด้านเมฆพระเบรกคอมแพคนักชกรุ่นน้องครับดูว่ามาตรฐานการทำมวยค่ายพรัญชัยดูดีกว่านะครับทางด้านเมฆ จังหวะการรู้ที่ท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่านะครับลูกบูลูกสู้การยืนได้ปลายมั่นคงฝ่าคู่ขี้สูสีมาดูดีฝ่านะครับเลือกชอบดังนั้นเมฆจะชนะเจนเชิงพันเมืองไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านเพชรวิเศษสออัตชัยนะครับนักชกรุ่นน้องดูว่าเกมไปปลายนะครับเข่าในแข็งแรงรูปร่างชกนะครับสูงรอยฝ่าลูกเล็กลูกใหญ่ทำละเอียดชัดกว่าจะชนะก้องสนั่นสอเทียนโพไปได้สนุกย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟคู่ที่สองครับเลือกชอบด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ครับทรงฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธต้นๆเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายฝ่านะครับไปปลายยุบย่นดูดีฝ่าจะชนะเพชรดำพิวผ้าใบไปได้สนุก คู่ที่สามนะครับเลือกชอบด้านเพิงนะครับนักชก รุ่นเดียวนักชกรุ่นน้องนะครับดูว่าไปปลายครับเข่าในแข็งแรงกว่าคู่ขี้สี่มาดูดีฝ่าครับจะชนะก้องเมืองไทยไปได้แบบสนุก คู่ที่สี่นะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับทางด้านเมฆพรัญชัยนะครับดูว่าอาวุธคล้ายๆกันครับตรงมวยทางมวยคล้ายกันครับดูว่าทางด้านเมฆมาตรฐานการทำมวยดูดีฝ่าการยืดปลายมั่นคงฝ่าลูกบูลูกสู้ดูดีฝ่านะครับคู่ขี้สี่มาดูดีฝ่าจะชนะเจนเชิงพันม่วงไปได้สนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำศึก pptv เกียรติเพชร เอช เค เอส Super Fight ครับวันเสาร์ที่แปดธันวาคมเป็นเสาร์ท้ายของปีนี้ครับสำหรับศึก เอช เค เอส นะครับ ทางด้าน กระผมนะครับในนามมวยตู้นะครับเจ็ดดาว ก็เลือกชอบมวยรักมวยชอบไหมสมาชิกหนึ่งคู่นะครับเลือกชอบที่คู่ที่สองการสดครับเลือกชอบด้านไทยแลนด์เล็กสองลุงศักดิ์ครับนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับประเภทอาวุธหลากหลายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดูว่าชั่วโมงนี้นะครับดูดีกว่านะครับจากชนะเพชรดำพิวผ้าใบ เลือกชอบทางด้านไทยแลนด์เล็กนะครับเป็นมวยดาวตัวที่หนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมครับ